กับความพร้อมของสระบุรีเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเราพร้อมตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่าเราเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ
ชอบหมด
จริงๆพร้อมมานานแล้วนะคะ ก็รอวันนี้อยู่นะคะเพื่อที่จะทุกอย่างจะได้เรียบร้อยสวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบในสิ่งที่เราตั้งใจทำนะคะ เพราะว่า เก็บทุกรายละเอียดจนกระทั่งหุ้นส่วนเนี่ยบ่นเลยทีเดียวว่าเยอะไปนะเยอะไปนะเบาอีก
ไม่ได้ผล
เยอะจริง
มีมีอะไรมีอะไรที่อยากเพิ่ม
ปิดโทรศัพท์หนีแล้วปิดโทรศัพท์หนี
มีอะไรที่อยากเพิ่มแล้วก็แบบมีอะไรที่แบบอยากลด
โอ
โอ้โห
้
บ้างคะ
มีเวลาถึงตีสองไหมคะ
แบบ คือทุกเอาเป็นว่ารอบนี้เราปรับในเรื่องของความกระชับของเวลาเวลาในเรื่องของ
อืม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 
sequence แต่ว่ายังคงเก็บรายละเอียดอย่างครบถ้วนในรูปแบบของสระบุรีที่เคยเป็นมานะคะเราเราก็มาปรับให้เป็นในกลิ่นอายของ Universe ค่ะ
พูดถึง production พี่เอสค่ะ
ยังไงยังไง
วันนี้จะแค่ปล่อยออกมา
ถ้าออกไปน้ำจิ้มก็ว้าว
ฮือฮากันค่ะ
จริงๆในรูปของจริงมันต้องสวยกว่าในรูปอยู่แล้วถูกป่ะเพราะเวลารูปมันถ่ายแล้วมันย่อส่วนของจริงใหญ่กว่านั้นก็รอดูข้างในแต่ถามว่าเชื่อว่าไม่ผิดหวังไม่เสียชื่อสระบุรีแม่ฟีแน่นอนนะ
เออ ความสนุก
หลายคนหลายคนลุ้นเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ดีเทียของฉากเวทีเวทีอย่างเงี้ยความเซอร์ไพรส์จะมีอะไรเกิดขึ้น
ลูกเล่นความลูกเล่นความกิมมิค
มันมันเป็น universe อะใช่ไหมชี่
ใช่ใช่คือ พอเป็นคำว่าสระบุรีเนี่ยควรจะนึกถึงความใหญ่อลังการความเวอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนี้มันมีคำว่า Universe มามามาควบด้วยนะคะเราก็พยายามปรับให้มันดูแบบโอเคยังดูอลังการอยู่แต่อาจจะไม่ได้เวอร์เท่ากับของแกรนนะคะ
อาจจะไม่ได้ตุ้มตาม
ให้ เออ
อาจจะไม่ได้แบบว่ามีรายละเอียดแบบโชว์นู่นโชว์นี่
ใช่
universe มันจะโกโก้เออ
อ่าใช่ ใช่
เรียกโกโก้
เน้นเน้นความเน้นความเรียบความโก้ใช่
ใช่เวทีใหญ่ๆจอ แอล อีดี ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่จะมาตีลังกาอะไรมันก็จะไม่ค่อยน่านะ
เน้นความเรียบความโก้
จอคือที่จัดวันนี้คือสามารถจัดได้สามงานต่อกันแล้วนะคะ
ใช่อันนี้ใหญ่ที่สุดที่พี่ฟิงเคยทำมานะ
เต็มฮอเลยค่ะจอวันนี้คือแบบว่า ค่าจอเก็บที่ พี เอส นะคะ
และการประกวดแต่ละรอบอะไรเงี้ยครับในชมชุดอะไร
เป็นยังไงบ้าง
กระชับเนาะ
อย่างเงี้ยกับน้องๆมีความพร้อมขนาดไหน
ก็ ก็จริงๆแล้วก็คือการประกวดตามรอบทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าเราก็จะมีการทำให้มันกระชับขึ้นนะคะโดยการ ยี่สิบสอง คนแรกเนาะตอนนี้เราตัด สิบเอ็ด ไม่ลง
อืม
เราก็เลยตัดเป็น
อืม
สิบสอง ค่ะเพิ่มอีกคนหนึ่งเป็น สิบสอง แล้วก็พอ สิบสอง แล้วเราก็ตัด หก
หกหกแล้วก็ตอบคำถามเลย
อ่ะ speed สิบสองตัด หก นะคะพอ หก แล้วเราก็ให้ตอบคำถามแล้วก็ได้คนมงเลย ด้วยความรวดเร็วนะคะก็หวังว่าวันนี้
ด้วยความรวดเร็ว
นักข่าวจะไม่กลับบ้านดึก
รอบ final วันที่สิบเราจะไม่ได้รับมงกันที่วันที่สิบเอ็ดเหมือนทุกงานนะคะ
กำลังจะ
เราจะรับมงกันในวันที่สิบว่าแล้วว่าต้องแซวแน่ๆเลย
วันนี้เราตั้งเป้าจะให้เสร็จภายในห้าทุ่ม
โอ้ยสระบุรีคือตำนาน
ห้าทุ่ม จริงจริงทำได้
ใช่
วันที่สิบ
แน่นอน ทำได้แน่นอน
อะไรนะประกวดวันที่สิบคนมองได้วันที่
ทำได้แน่นอนวันนี้ทำได้แน่นอนเรื่องเวลา
เออเราก็พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าเราสปอนเซอร์เยอะอะค่ะ ก็ต้อง take time นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
บอสเดินเปิดตัวสปอนเซอร์ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ใช่นี่สปอนเซอร์เข้าจนมาสุดท้าย
อาพูด ถามโฟกัสเรื่องคนมงที่จะมงในค่ำคืนนี้
เออ
แววสว่างทุกอย่างออกมาแล้วหรือยัง สำหรับทั้งสามท่าน
ก็หลายๆคนก็คงมองอยู่แล้วคงดูอยู่ว่าน่าจะเป็นใคร เอาจริงๆก็คือ เราก็ให้สิทธิ์ทุกคนเท่าๆกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามหน้างานมันชัดเจนว่าใครได้ใครไม่ได้ก็ว่ากันไปตามนั้นเลยแล้วก็หกอันดับก็คือหน้างานเท่านั้นนะคะ
แต่สิ่งที่แม่ปีพี่เอกับพี่ชี่ตามหาค่ะในตรงนี้ยังเป็นคอนเสิร์ตเดิมในของความรักความไหมคะสลับดีอะไรอย่างเงี้ย
สามปีต้องปรับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ยังคงคอนเซ็ปต์สาม บี ของบอสนะคะเอ่อความเป็น beauty queen ต้องชัดแล้วก็เรื่องของ brain แล้วก็เรื่องของ business ซึ่งคิดว่าคนมงวันนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ที่สุด
โอ้ทุกครั้งที่สระบุรีจัดงานฝนจะตกหนักค่ะใหญ่ตลอดนะ
เออทำไม
จะทำให้กระเทยมางานลำบากจะให้งานต้องเริ่มสายทุกรอบเลยนะ เอ๊ะไหวแล้วนะ
กิจกรรมการเก็บตัวที่ผ่านมาสักนิดนึงหลายคนชื่นชมในการทำ
เออ
ซี เอส อาร์ไม่คิดว่าแบบรูปแบบของแม่ปิมจะทำให้มันแตกต่างจากแกแบบเห็นได้ชัดเลย
ดี
จริงๆแล้วต้องบอกว่าสระบุรีทำ ซี เอส อาร์ ทุกปีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแกรนด์หรือ Universe แต่เราแค่ปรับรูปแบบให้มันเข้ากับความเป็น Universe ปรับรูปแบบให้มันสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจได้แล้วก็แสดงถึงความเป็นผู้หญิงที่ empowering และมีความเป็นช่วยเหลือสังคมตามสไตล์ของ Universe นะคะแน่นอนว่าเราเก็บตัวแค่สามวันการจะทำกิจกรรมต่างๆให้ครบถ้วนเป็นเรื่องยากมากแต่ว่าเราไม่อยากลดมาตรฐานและอย่างเราเป็นจังหวัดแรกเราอยากทำตัวให้เป็น role model ของทุกๆจังหวัดว่าจะต้องให้เกียรติความเป็น Universe ไม่ใช่แค่จัดให้จบๆไปแต่ว่าต้องมีทั้งการโปรโมทจังหวัดนะคะการไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะไปให้ให้เกียรติคนในจังหวัดนะคะการไปเข้าถึงนะคะโอท็อปหรือชุมชนของจังหวัดนะคะรวมไปถึงการทำ ซี เอส อาร์ ซึ่งเป็นสไตล์ของ Universe อยู่แล้วแน่นอนว่าเราทิ้งไม่ได้อีกเรื่องนึงคือการกดตะกร้า อย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วว่าในที่สุดแล้วการกดตะกร้าเราได้รายได้ส่วนหนึ่งนะคะซึ่งเอามามอบให้กับคนที่เป็นคนชราผู้ยากไร้ที่โดนทอดทิ้งนะคะก็เป็นก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเราในปีนี้ซึ่งไม่ทิ้งความเป็น Universe แล้วก็ไม่ทิ้งความเป็นสระบุรีในขณะที่เรายังคงเก็บทุกกิจกรรมได้อย่างครบถ้วนภายในเวลาเพียงสามวันค่ะ
สิ่ง
สำหรับคนของเราสำหรับตัวแม่มาเป็นแบบนี้พวกพี่วางแผนไว้ยังไงบ้างดำเนินการยังไงบ้าง
วางแผนยังไงครับพี่
อืม
คนมงเริ่มมองแล้วเอ๊ะวางแผนยังไงก็แน่นอนว่าคนมงก็จะต้องสร้างกระแสให้ต่อเนื่องด้วยความที่เราเป็นจังหวัดแรกเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึงว่ากระแสจะหายนะคะในการแบบอยู่ยาวนะคะจะเลี้ยงกระแสยังไงให้เขามีกระแสต่อเนื่องแล้วก็คงยังคงมีมูลค่าทางธุรกิจรวมถึงมีความน่าสนใจไปจนถึงการประกวด
อืมอืมอืม
เอ็ม ยู ที ค่ะ
เชื่อว่าผลคืนนี้รถทัวร์จะเป็นยังไงคะจะจอดแบบว่ามาถ่ายรูปเซลฟี่สวยงามหรือว่า
ทำไม
กระเทยบอกว่าถ้าวีนาไม่มงดักอยู่หน้าฮอนะคะ
จะแห่กันมา
กระเทยบอกแล้วแน่นอนเลย
อยากบอกอะไรกับกระเทยบ้างคะ
อยากบอกกับกระเทยว่า
จ้างการเพิ่มแล้วค่ะ
จ้างการโทษแล้วนะคะแล้วก็อยากบอกกับกระเทยว่าให้สนใจนางงามมากกว่านี้สนใจแต่ตากล้องสนใจแต่ช่างแต่งหน้าสนใจแต่คนเชิญรางวัลนะกรุณาโหวตเยอะๆสนใจนางงามเยอะๆด้วยค่ะ
เออใช่ กระเทยหลุดโฟกัสตอนนี้
อ่ะ
พี่เอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีหรอกตลกปีนมาเราสามารถ ไม่ก็เมื่อกี้ที่บอกว่าเลี้ยงกระแส อ่าจะบอกนางงามที่ได้มงกุฎว่าทำไงก็ได้ให้กระแส ดังกว่า พี ดี Talk ค่ะ
เออ
คือจังหวัดนี้ต้องทำใจนิดนึงนะว่า พี ดี ก็ famous อ่ะ
ห้ามมีแสง
ถ้าสมมุติว่านางงามอ่อมนางงามเบาอ่ะ พี ดี ก็จะแบบ
ดัง
ก็จะ
กระโดดเด่น
กว่า
แซงใช่
เกินอันนี้ก็ช่วยไม่ได้เออ
ค่ะแม่ค่ะวันนี้กับการเชิญแขกรับเชิญพิเศษมาคือฟ้าใสแล้วก็ชามอันนี้คือทำไมถึงต้องเป็นสองคนนะคะ
จริงๆแล้วเราเชิญมาริยาไปด้วยแล้วก็คุณนิ้งไปด้วยนะคะแต่ว่า
เชิญไปด้วยสองคนติด
ไม่ว่างแล้วก็ชุติมาดรงดุรงเดช
เออเขาว่า
ก็เชิญไปด้วย
ด้วยใคร ก็ไม่มีใครสะดวกก็เลยจะเป็นฟ้าใสนะคะกับคุณชามเพราะว่าเราก็อยากได้คนที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ เอ็ม ยู ทีที่แบบเป็นที่จดจำแล้วอยากให้ทุก
อืม
ใช่
คนรู้สึกว่าถึงความเป็น เอ็ม ยู ที จริงๆบนเวทีนี้ว่าเราทำแกรนด์มาก็จริงแต่วันนี้เราจะทำให้ เอ็ม ยู ที เป็นรูปแบบของ เอ็ม ยู ที แบบสมบูรณ์แบบที่คนอย่างเราที่เป็นแกรนด์ทำได้นะคะก็เลยเชิญมาแล้วก็วันนี้ก็ให้เกียรติทางฟ้าใสนะคะเพราะฟ้าใสเคยร่วมงานกับพี่เอสนะคะรวมถึงเป็น
อืม
เอ็ม ยู ที ที่ไม่ได้อยู่บนเวที เอ็ม ยู ที มาเป็นเวลาห้าปีแล้ววันนี้ก็ถือว่าเราต้อนรับฟ้าใสโอบรับฟ้าใสกลับบ้าน
จริง
เอ็ม ยู ที อย่างเป็นทางการค่ะ
อ่าเรื่องจริงหลังๆที่ผ่านมาสักนิดมันเหมือนมันมีดราม่ากับที่ว่ามาริยาได้มีการโพสต์ข้อความบางคนก็เอาไปตีบอกว่าความหมายว่าจริงๆแล้วนางงามไม่ควรขายของอย่างเดียวแต่แม่ปีก็มองมองว่าสิ่งที่น้องโพสต์มันคือการที่ชื่นชม
น้องเขาโพสต์ถึงการขายของที่ขายของอย่างจริงใจค่ะ
อืม
คือขายของอย่างเข้าใจแล้วก็จริงใจในสินค้าไม่ใช่แค่ขอให้คนกดตะกร้าให้แต่ต้องเข้าใจแล้วก็จริงใจในการขายนี่
อืม
อืม
คือสิ่งที่มาริยาต้องการจะสื่อมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วในโลกที่เปลี่ยนไปเราปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวงการนางงามหรือทุกๆวงการรวมถึง entertainment ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นฟินว่ามาริยาเข้าใจแต่มาริยากำลังจะสื่อว่าการขายของต้องขายอย่างจริงใจและเข้าใจ
ก็คือจริงๆแล้วก็คือวันนี้เราติดต่อแล้วแต่ว่าแค่น้องไม่ว่างแค่นั้นเอง
ประมาณ ใช่จริงๆน้องแบบน้องน้องน่ารักมากค่ะติดต่อมานานแล้วมาริยาบอกไม่ว่างตั้งแต่ก่อนวันที่สองแล้วนะคะก็มาริยา
ติดต่อมานานแล้ว ติดต่อควบงานกันวันที่สอง
ใช่ติดต่อควบงานเขาก็แจ้งตั้งแต่แรกแล้วคุณแม่นิ้งติดต่อควบงานเหมือนกันก็ไม่ว่างแต่แรกคุณแม่นิ้งน่าจะไปทำสวยอยู่นะคะแล้วก็ตัวฟ้าใสก็ติดต่อควบทุกคนติดต่อควบงานตั้งแต่แรกแต่บังเอิญว่านั่นแหละก็ดูคิวว่าใครว่างช่วงไหนอะไรยังไงก็เป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะวันนี้สองท่านนะคะไม่ว่าคุณชามโอสถานนท์แล้วก็คุณฟ้าใสนะคะปริศดามาอยู่บนเวทีระดับจังหวัดนะคะวันนี้เราจะประถมฤกษ์เปิดจังหวัดให้สะใจทุกคนแล้วก็จะเป็น role model ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็น เอ็ม จี ไอ ที่สามารถทำ เอ็ม ยู ที ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
อ่ะ จบจากงานนี้สระบุรีไปต่อแล้วค่ะ
ไปคานเหนื่อยมาก
มีเวลา
ทั้ง
เหนื่อยมาก
ไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมง
ทั้ง ใช่
ใช่
ไม่
ทั้ง
ในการเตรียม
ถึง
คานนะคะ
ตัว
พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
พร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง
เฉพาะค่าบินไปเอาชุดแสนกว่าบาทอะค่ะ
โอ้โห
แรงมาก
ก็คือน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มอีกแสนกว่าบาท
ตอนนี้กำลังหาสปอนเซอร์เพิ่มนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้แม่ฟีนบอกว่า
จนกว่าจะบิน
ใช่คือการไปคานของเราเนี่ยเราอย่างที่บอกคือเราเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะจัดประกวดแล้วด้วยซ้ำนะคะเรื่องของคานเพราะว่าพี่เอสก็เป็นคนเป็นแกนนำของเรื่องนี้นะคะแล้วก็เราขนกันไปสิบกว่าชีวิต
เกือบยี่สิบค่ะ
ใช่
เกือบยี่สิบสิบแปด
ทีม production ทีมตากล้องช่างแต่งหน้าช่างทำผมคือเราขนกันไปเยอะมาก
ทีมคอนเทนต์ไปหมด
แล้วก็เริ่มงงว่าเอ๊ะนี่เราไปเที่ยวกันหรือว่าเรา
<laughs> เราจัดทัวร์หรือเปล่า
เราไปเที่ยว จัดเที่ยวครอบครัวหรือ
จังมาก
เรากำลังมีแบนเนอร์ไปฝากที่สนามบิน
เปล่า ประมาณนี้นะคะก็ฝากติดตามด้วย
รอชม
แน่นอนว่ายี่ห้อสระบุรีไม่มีเบา แล้วก็ไม่ทำอะไรเล่นๆแน่นอน ก็ฝากติดตามไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์นะคะชุดสวยๆแล้วก็ตัวของน้องวีนาที่ได้ไปกับเราแน่นอนว่าเราก็จะเพิ่มแสงแล้วก็ทำให้น้องมีมูลค่ามากขึ้นค่ะนะ
มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบหก เขาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะ
แกรนด์สระบุรีพร้อมยังคะ
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
เอาเอ็ม ยู ทีก่อน เอ็ม ยู ที ก่อน
เอาเอาตรงนี้ให้จบก่อนนะแกนสระบุรีก็น่าจะไปเริ่มปลายปีนู่นเลยค่ะนะคะตอนนี้ก็โฟกัสที่ MUT กันอย่างเต็มที่ก่อนนะคะ เราจะส่งไป
แม็กปิงเขาจะคว้ามงยูนิเวิร์ส
อ่ะแน่นอน
เดือนพฤศจิกาเขาต้อง
ก็ต้องแน่นอนปะ
ยังไม่ว่างนะคะ ขอภารกิจไปพักมุมสามก่อน
โอเค
ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตไหมคะ